มาดูน้องแชมพู CGM48 นี่ <laughs> นี่ นี่เป็นโชว์นะครับอ่าโรดโชว์นะครับที่เซ็นทรัลเชียงรายนี่เล่นที่ภาคเหนือเลยนะครับนี่น้องแชมแชมหรือว่าแชมพูที่หลายๆคนอ่าประทับใจนั่นเองนะครับตอนนี้แกกำลังเป็นที่สนใจอย่างยิ่งนะครับนอกจากจะแฟนๆชอบแล้วนะครับพี่ๆ บี เอ็น เค นะครับก็คลั่งไคล้มากเลยนะครับแกน่ารักมากนะครับ <laughs> มาถึงโอชิผมนะครับมามิง ซี จี เอ็ม เพลงสองห้าหกห้านะครับเป็นโรดโชว์ของ CGM48 ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าเพลงอีกเพลงที่หลายๆคนชอบนะครับของ ซี จี เอ็ม นะครับซิ่งให้สุดนี่หยุดที่เธอนะครับที่เห็นข้างหน้านี่ก็มีอ่าลูกเกดนะครับที่หลายๆคนคงจะจำได้นะครับจากเพลงดาเรโนะนี่นี่ผมชอบท่านี้มากเลยนะครับ <laughs> ลูกเกดกับมามิง <laughs> เอออ้าวไปต่อครับเพลง Only Today นั่นเองนี่มาสิตานะครับอ่าโอชิผมอีกคนนี่โอชิผมสองคนเลยนะเนี่ยงานเดียวกันนะครับที่เซ็นทรัลพระรามเก้าเพลงฮาชิบูริโนะลิปกลอสนั่นเองโชว์นี้ก็เป็นโชว์ที่มีคลิปเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นโชว์ที่น่าสนุกมากนะครับลองไปหาดูกันนะครับมาถึงน้อง แอล BNK48
ว่าหนูเต้นโซโล่ไปสิบรอบอะ
<laughs>
คือพูดจริงๆนะว่าถ่าย เอ็ม วี สุดๆอะทุกคน location คือแบบทุกคนแบบสู้ตายกันมากคือ location คือร้อนมากร้อนมากแล้วว่าเสื้อแขนยาวคือแบบคือเพื่อแสงที่ดีเราก็ต้องไปถ่ายที่อะไรอย่างงี้ไงแบบมันก็จะอาจจะมีฉายค่ะกลางแจ้งอะไรอย่างงี้บ้างแล้วก็แบบทุกคนสู้คือร้อนมากตากแดดทุกคนสู้สู้ไม่ถอยคือหนูต้องเต้นท่าโซโล่ไปประมาณสิบรอบถ้า
อืม
เอ็ม วี ออกเดี๋ยวหนูมา recap ให้ทุกคนฟังนี้ถ้าหนูพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะแบบเอ้ยมันจะแบบไหลเรื่อยๆนั่นแหละ
<laughs> อ่าก็เป็น member อีกคนนะครับที่หลายๆคนสนใจอยู่ในตอนนี้นะครับน้อง แอล นะ BNK48 นะครับอ่าจากงานล่าสุดที่หลายๆคนชอบมากก็คือเพลงดาเรโนะนะครับน้องแอลนี่ก็จะยืนอยู่แถวหน้าเลยถ้าเป็นเพลงของสกามิจินะครับสกามิจิ เอ เค บี แล้วตำแหน่งที่ แอล ยืนนี่ก็คือตำแหน่งของมิยาวากิซากุระหรือว่าซาคู <laughs> นั่นเองนะครับมาถึงอีกคนหนึ่งนะครับที่เด่นมากเลยในดาเรโนะนะครับโยเกิร์ตนั่นเอง
เออ ฝนตกก็มีเลยแล้วก็ถ่ายถึงตอนที่แบบพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะทุกคนโยก็สับมือรัวๆทุกคนใบเรากระซิบได้ไหมกระซิบได้แหละ คือถ่ายฉากเต้นอะหนูว่าไปมากกว่าสิบรอบอะถ่ายจน member แต่ละคนคือแบบร้องไห้ เท้าพอง
อืม
คือแบบ Oh my god.
อ่าโยเกิร์ตเล่าให้ฟังนะครับถึงการถ่าย เอ็ม วี นะครับอืมดาเรโนะนะครับว่าแหมจะอยู่ในสภาพที่ต้องเจออากาศร้อนมากนะครับบางคนก็ร้องไห้เลยมาดู Yukirin นะครับอ่างานแกรดของ Yukirin อืมเพลงอีวาเกะ Maybe นะครับเอามาให้ดูกันอีกครั้งนะครับก็เอามาให้ดูเรื่อยๆแหละเพราะโอชิผม <laughs> น้องแอลนะครับมาเล่าให้ฟัง
เราจะรู้สึกอย่างเงี้ยแบบไม่มีจบแล้วคืออะไรรู้ปะคือวันที่ถ่ายอ่ะพวกหนูอะทุกคนเซมสิบหกคนรู้สึกอย่างจริงๆเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าท่าแรกใช่ปะมันจะเป็นท่าที่แบบทำอย่างนี้ทำโจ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 แล้วก็หันมาใช่ไหมทุกคนหันมาแล้วก็เราก็จะเดินไปข้างหน้าใช่ปะแล้วอะไรรู้ปะทุกคนตอนจบมันก็คือจะทำกลับกันก็คือตอนจบเราอยู่ข้างหน้าเราก็จะเดินกลับไปข้างหลังแล้วคืออะไรรู้ปะ
อืม อืม
มันอยู่บล็อกเดียวกับบล็อกที่เริ่มอะถ้าสมมติเราเต้นจบปั๊บแสดงว่าเราก็สามารถเริ่มเต้นใหม่ได้เลยเพราะเรากลับมาอยู่บล็อกเดิม
ฮ่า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 
Oh my god หนูรู้สึกว่าพวกหนูเต้นกันแบบไม่มีจุดจบอะ
น้องแอลก็เล่าให้ฟังนะครับเรื่องท่าเต้นนะครับของ เอ็ม วี เพลงนี้นะครับหลังจากที่เต้นไปจนถึงท้ายเพลงปั๊บเนี่ย position ของ member นี่จะกลับมาอยู่ที่จุดเดิมนะครับอืมเหมือนกับเต้นไปไม่มีจุดจบเลยอ้าวน่าสนใจจริงๆทีมดาเรโนนะครับไปให้สัมภาษณ์รายการ Online Station นะครับพูดถึงเพลงดาเรโนนี่แหละ
เขาบอกว่ามันเป็นท่าที่แบบเป็นไปตามแบบอารมณ์ที่แบบพุ่งแรงขึ้นว่าแบบเราค่อยๆจะแบบ
อ๋อ ตอนแรกจะมีใช่ใช่
รู้สึกแรงขึ้น
อืม
แรงจริง มือสับเลย
เอามาที่ที่ที่โยเกิร์ตลุก
ก้าวขึ้นหนูเหรอ เออจริงๆไม่รู้สึกว่าอ๋อไม่มีโซโล่ไงก็เลยรู้สึกว่า
นี่โยเกิร์ต
อ๋อไม่มีท่าไหนยากเลยง่ายทุกท่าเลยอ๋อ
ไม่มีไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ารู้สึกว่าถ้าเพลงนี้มันจะแบบจะมีความรายละเอียดที่มันจะต้องปักปักปักอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันน่าจะยากตรงนั้น
อืม
อันนี้ก็ต้องปักให้พร้อมกัน
มันมีความล็อก
ใช่
<laughs>
ล็อกท่าใดๆ
ครับผม
ต้องปัก
ครับผมใช่
อื
ใช่ไหม
มต้องปักปักปักเลยนะครับอ่าไปตามดูได้นะครับมาถึงทีมดาเรโนนะครับไปให้สัมภาษณ์อีกรายการหนึ่งก็คือ Cat Radio
ฮะ
แองเจิล ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ค่ะ
<laughs>
ออมซี
ชอบเสียงน้องก็จังเลยอ่ะ
จีเอ็มโฟร์ตี้เอทค่ะ
ฮะ โอเค
คามิน BNK โฟร์ตี้เอท ค่ะ
โอเคมากันทั้งหมด
อืม
หก คนนะฮะ แองเจิล น้องออม ขมิ้น เจ้าเข็ม ลูกเกด แล้วก็นานาสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นลุคที่ไม่คุ้นเคยเลยของ บี เอ็น เค ปกติจะเห็นแบบว่าสดใส ชมพู ขาว สีสันแบบน่ารักน่ารัก แต่คราวนี้มาดุมาขรึมมาแบบว่า พี่ไม่กล้าเล่นมุกเลยอะ
แต่พวกหนูไม่ดูนะ
ดูน่ากลัว
มาดแมน พวกหนูใจดี
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเพลงดาเรโนะนะครับสำหรับน้องนานา ซี จี เอ็ม นะครับคนทางขวานะครับแถวหน้าเลยนะครับตอนนี้ประกาศมาล่าสุดก็จะเป็น center เพลงล่าสุดนะครับซิงเกิลล่าสุดของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ซิงเกิลใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับอืมก็คอยติดตามน้องนานาต่อไปนะครับอืมเป็นอีกคนนึงนะครับที่เรียกว่า shining ขึ้นมาในช่วงนี้เลยนะครับหลังจากเพลงดาเรโนะนี่ผมบอกไปแล้วนี่เห็นไหมอืม <laughs> ไปต่อมาถึงโอชิผมนะครับมินมิน
อยากให้ทุกคนมีหัวใจที่แข็งแรง เพราะว่าไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไรหรือว่าจะต้องล้มสักกี่ครั้งแต่ถ้าทุกคนมีหัวใจที่แข็งแรงอ่ะก็จะขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วจากที่มินสัมผัสมา ทั้งชีวิตของมินนะนะมินก็รู้สึกว่ามินอาจจะไม่สามารถช่วยอะไรทุกคนได้มากขนาดนั้น ก็เลยอยากอวยพรให้ทุกคนมีหัวใจที่แข็งแรง
อื
เพราะว่าสุดท้ายทุกคนจะลุกขึ้นมาสู้ด้วยได้ตัวของตัวเอง
ม
ก็เลยอยากให้ทุกคนมีหัวใจที่แข็งแรงแล้วก็สู้กับชีวิตไปด้วยกันนะคะ
อืม
อยากให้รู้ว่ายังไงมินก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
อืมก็เป็นโรดโชว์สุดท้ายนะครับของมินมินในฐานะ member ของ BNK48 นะครับตอนนี้ก็จบการศึกษาแล้วโรดโชว์นี้เป็นโรดโชว์สุดท้ายก็เลยพูดกับแฟนๆนะครับส่งท้ายกันนะครับอืมอ่าก็หลังจากนี้ก็หวังว่าจะเห็นมินมินอีกนะครับหลังจากที่ grad ออกไปแล้วนะครับอืมแกเป็น เอ็ม ซี ที่เก่งเลยนะครับอืมน่าจะเห็นน่าจะได้เห็นแกทำงานทางด้านนี้อีกอยากเห็นครับอืมอ้าวมาถึงพี่รีนะพี่รีนะบอกว่าเสียใจนะครับใครทำให้พี่รีนะเสียใจนะครับลองฟังดู
มาจากไหนคือจริงๆก็เดาได้ว่าเอ้ยซิงเกิลต่อไป ซี จี เอ็ม จะเอาเพลงไหนเอาเพลงจาก เอช เค ที ไหม เอ เค บี ไหม เอ็น เอ็ม บี ไหม เอส เค ไหมมีเหมือนมันสามารถเหมือนเดาได้อยู่แล้วอะแล้วก็เดา center ได้ว่าเอ้ยซินเนอร์จะใครจะได้เป็น center นู่นนี่นั่นมันอันนี้มันเป็นเรื่องปกติของแฟนคลับทุกๆคนที่จะเดาว่าเอ้ยอยากได้เพลงนี้ก็อยากให้มาเป็น center ของ ซี จี เอ็ม ใช้เพลงนี้บ้างอะไรอย่างนี้แค่มาเป็นเดาแบบอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าก็มีคนที่รู้เรื่องว่าเป็นเพลงอะไรแต่ไม่รู้ว่ามีคนรู้ center ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีคนรู้ว่าเป็นสิบสองคนก็หรือเปล่าอันนี้นะก็ไม่ได้รู้รับทราบทุกอย่างนะแต่ว่าคือรู้สึกเสียใจมากๆน่าจะทุกคนก็รู้นี่นะเพียงคนเดียวข้างๆมาชอบแบบเซอร์ไพรส์มากกว่าใช่ไหมแต่ไม่ได้แกล้งทุกคนนะแต่ว่าชอบเซอร์ไพรส์ให้มาเป็นทุกคนรู้สึกตื่นเต้นกับ ซี จี เอ็ม อะไรเงี้ยแต่ถ้ามา
พี่รีนาก็บอกว่าจริงๆแล้วการประกาศนะครับว่าใครจะเป็น center ใครจะเป็นเซมบัสสึนะครับมันเป็นธรรมเนียมที่เราจะพยายามให้เซอร์ไพรส์นะครับให้ทุกคนเซอร์ไพรส์แต่ทีนี้ปรากฏว่าในสิ่งล่าสุดเนี่ยเหมือนกับว่ามี แฟนๆบางคนรู้ก่อนนะครับไม่รู้ว่าทราบได้ยังไงนะครับว่าจะเป็นเพลง Love Flip แล้วก็จะเป็น center ไม่แน่ใจด้วยว่าบางคนทราบหรือเปล่าว่าจะรู้ตัว center นะครับซึ่งต่อมาถึงได้ประกาศว่าเป็นนานานะครับพี่นีนาก็บอกว่าเสียใจนะครับที่มีคนเอามาพูดกันก่อนนะครับเพราะอยากจะให้ทุกคนเซอร์ไพรส์นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปใครไปรู้อะไรมาก็อย่าไปบอกใครนะครับเงียบๆไปนะครับเดี๋ยวพี่นีนาเสียใจนะครับ มาถึงช่อง Green Flash นะครับ สำหรับ week นี้นะครับทำสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับเพลงดาเรโนะนะครับของสกามิจิ เอ เค บี
เป็นเซนเตอร์จากเพลง สกามิจิ เอ เค บี โดยวัยเพียง สิบห้า ปี กับการประกบข้างด้วยมัตสึอิจูรินะและมิยาวากิซากุระ จูรินะที่ดูน้องคนนี้แล้วก็คิดถึงตัวเองในตอนที่ได้เข้าวงมาใหม่ๆ และชื่นชมฮิราเตะเป็นอย่างมาก นอกจากนี้จูรินะยังอธิบายว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ให้ความรู้สึกแตกต่างจากเพลงที่ผ่านมา เนื้อเพลงของเพลงนี้เป็นสิ่งที่ยากที่จะแสดงออกมา เธอคิดว่า member แต่ละคนต่างใส่ความคิดของตัวเองผ่านการแสดงของเพลงนี้ ท่าเต้นของเพลงนี้ออกแบบโดยทาคาฮิโร่ซึ่งเป็นคนเดียวที่ออกแบบท่าเต้นให้กับเพลงของเคยากิสกะ
อืม
สี่สิบหก ความหมายเพลงนี้เกี่ยวกับความรักที่ต้องเอามาครอบครองให้ได้ แม้จะต้องทำสิ่งใดก็ตาม ตัวเอกของเพลงนี้มีอารมณ์ที่ไปในทิศทางลบหลายอย่าง
อืม
ทั้งความสงสัย ความเศร้า ความริษยา เพื่อความรักแล้ว เธอทำอะไรก็ได้
อืมช่องนี้แกทำได้ละเอียดดีเลยนะทำให้เราเข้าใจเพลงได้มากขึ้นนะครับแล้วก็มาถึง
แม้จะ
เอ็ม วี นี่ออกมาแล้ว เอ็ม วี ดาเรโนะที่ทุกคนรอคอย
ความรักมันทำให้ฉันเจ็บแทบพลั้งตายข้างใน
หม้อ นี่ลูกเกดเซ็นเตอร์
ท้องฟ้าในหัวใจตอนนี้มีเมฆมาคลุมตั้งมากมาย
ทำหน้าดุกันทุกคนเลยนะครับนี่ก็น่าจะเป็นเพลงแรกนะครับของ บี เอ็น เค และ CGM สี่สิบแปด นะครับที่เล่นแนวนี้นะครับสำหรับใครที่ติดตามไอดอลญี่ปุ่นมาคงจะรู้จักวงเคยากิซากะนะครับ สี่สิบหก นะครับที่เขาเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีให้ดูกันแล้วนะครับในวงไอดอลของไทยนะครับหลายๆคนก็คาดหวังกับ เอ็ม วี นี้มากนะครับแล้วก็ออกมาไม่ผิดหวังนะครับทำออกมาได้ดีเลยนะครับไปติดตามชมกัน พี่ป๊อปเปอร์นะครับอืมกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ คนล่าสุดอืม
ตามนั้นอาจจะพูดไม่รู้เรื่องบนเวทีเพราะว่ามันเซอร์ไพรส์นิดหน่อย
คุยให้ฟัง
ไม่ค่อยได้ เตรียมตัว ก็ นั่นแหละมีแบบว่ามีเขาเรียกอะไรมีลังเลอยู่เหมือนกันว่าจะเป็นเราดีไหมเพราะว่าก็เดี๋ยวมีอะไรอีกเยอะแยะที่ต้องทำใช่ไหมแต่ว่าคิดว่าไหวแล้วก็เป็นสิ่งที่ เราตั้งใจไว้อยู่แล้ว
อืม
ด้วยแบบตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยนั่นแหละแต่คือรู้แหละว่ามันต้องแบบน่าจะต้องปรับตัวเยอะเลยแล้วก็ น่าจะต้อง ทำงานหนักขึ้นเยอะมากๆอะไรอย่างนี้แต่ก็ ก็นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจก็คิดว่าจะลองดูสักตั้งว่าจะเป็นยังไง
อืม อืม นะครับพี่ป๊อปเปอร์ก็มาคุยให้ฟังนะครับถึงเรื่องที่ได้รับเลือกให้เป็นกัปตันคนต่อไปนะครับของทีม เอ็น ไฟว์ นะครับหลายๆคนถามว่าคิดว่าจะเอาน้องๆอยู่ไหมนะครับพี่ป๊อปเปอร์ก็บอกว่าคิดว่าคงเอาไม่อยู่ <laughs> เพราะว่าแพนเค้กบอกแล้วว่าจะดื้อนะครับ อ้าวเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจพี่ป๊อปเปอร์กันนะครับสำหรับทีม เอ็น ไฟว์ ก็จะต้องมีการเลือกรองกัปตันนะครับมาแทนพี่ป๊อปเปอร์ที่เลื่อนขึ้นมาเป็นกัปตันนะครับซึ่งก็ได้เลือกเข้าฟ่างนะครับเป็นรองกัปตันทีม เอ็น ไฟว์ คนต่อไปนะครับพวกเราให้กำลังใจพี่ป๊อปเปอร์กันต่อไปนะครับนี่อ้าวสู้ๆนะป๊อปเปอร์มาถึงกัปตันทีม บี ทรี แล้วก็รับตำแหน่งล่าสุดเป็นกัปตันวง บี เอ็น เค ต่อจากพี่เชอร์นะครับก็คือน้องฮูปนั่นเอง
<laughs> ไม่ใช่ว่าแบบว่าได้รับมาแล้วมันได้รับเลยอะไรเงี้ยแต่เพราะว่าพี่เชอร์ทำทำมาไว้ดีมากๆค่ะแล้วคือเห็นได้ชัดว่าพี่เชอร์แบบรัก โฟร์ตี้เอท มากๆจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูเองอ่ะพูดตามตรงว่าหนูไม่ได้ตาม โฟร์ตี้เอท มาก่อนค่ะแต่ว่าพอเข้ามาอยู่ในวงหนูอยู่กับโมเน่จนหนู ได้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 เขาเรียกว่าอะไรได้ศึกษา โฟร์ตี้เอท
อืม
มาเยอะมากๆค่ะแกค่ะขอบคุณค่ะ จนทำให้ตอนนี้หนูเริ่มแบบว่า into แบบ โฟร์ตี้เอท group มากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ก็อยากทำต่อไปค่ะรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตหนูได้ก้าวเข้ามาอยู่ในนี้แล้วถ้าหนูไม่ทำให้มันเต็มที่มันก็คงวันหนึ่งก็คงเสียดายแน่ๆค่ะซึ่งพอได้ได้โอกาสที่จะทำแล้วหนูก็จะทำอย่างเต็มที่ครับ
อืม อ้าวให้กำลังใจนะครับให้ให้กัปตันฮูปนะครับปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับอืมให้กำลังใจน้องกันต่อไปครับอืมงานฟันแฟร์ที่ผ่านมานะครับงานนี้ก็จะมี เอ็ม ซี หลายๆช่วงนะครับช่วงหนึ่งก็จะเป็น วี จี เลยก็คือจีจี้
เขาบอกว่าให้เอาไปคืนด้วยเพราะว่าตอนนี้หมดแล้ว
กับ วี นะครับ
ยังไม่ถึงรอบเย็นเลยนะคะ ก็มีของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็น two shot one shot group shot photo set ที่ได้กันทั่ว
อืม ทนหน้า
หน้า และก็ของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารแมว แต่ว่า
เออ
เออ
แฟนคลับไม่ได้เลี้ยงแมวก็มี ที่ได้ไปก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ก็ถือว่าเราแบบไปให้ได้ช่วยสัตว์เลี้ยงเนาะอ่า
ค่ะ ค่ะ
ในงานนี้ก็จะมีการประกวดมหาเทวีนางสงกรานต์ด้วยนะครับซึ่ง member ของ BNK48 แล้วก็ CGM48 ที่เข้าประกวดนะครับก็จะมี member รุ่น สาม สี่ ห้า นะครับเป็นหลักนะครับสำหรับรุ่นสองนี่ก็จะไม่มีใครได้ลงประกวดนะครับมาเป็น เอ็ม ซี กันอยู่นี่นะครับแล้วก็จะมีรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเหลืออยู่คนเดียวนะครับเข้าประกวดงานนี้ด้วยนะครับซึ่งก็คือซัดจังนั่นเองมีผู้ชมรายการของเรานะครับนะช่วง Your Idol นะครับ หลังไมค์มานะครับบอกให้พูดถึงซัดจังหน่อยนะครับก็พอดีเลยครับผมดูคลิปนี้ของ วี จี นะครับอ่าก็จะเป็นช่วงที่นี่ซัดจังมาแล้วอืม
คือรุ่นหนึ่งหนึ่งเดียวของเรา
น้องเล็ก เออ
น้องเล็ก
อืม
ผมชมพูมาเลยเข้ากับชุด
เออ นี่คือเป็นสีประจำตัวเขานะ
<laughs> ถูกค่ะ
เห็นชุดนี้แล้วแบบนึกถึงซัดจังเลยอะ
อืม
เออ
อ่าเออ ยิ้มหน่อย
เออ ช่วงซัดจังพบประประชาชนนะคะ
<laughs>
<laughs> สวยค่ะ ถือว่าน่ารัก
อืม
เออเฮ้ยเขาเหมือนทำไฮไลท์มาเพื่อชุดนี้เลยปะ
เออ นี่ทำผมเพิ่มมาหรือเปล่าเนี่ย
อืม
เออ แล้วมันเป็นจังหวะแบบว่าจังหวะสวยเวลาผมปลิวอะไรอย่างเงี้ย
ลมถือว่าใครให้คิวลม
ลมคนสวย
<laughs> อ่าซัทจังปีนี้ก็โตขึ้นแล้วนะครับ อืม
สวัสดีค่ะซัทจัง BNK สี่สิบแปด First Generation ค่ะ
อืม
ก็ใกล้เข้าสู่เมษาแล้วทุกคนดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ อย่าเป็นลมกันนะคะ เป็นห่วงค่ะ
อืม นี่น้องเล็กนะครับของ BNK48 รุ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็โตแล้ว อืม
คนต่อไปนะคะ
ครับ แล้วก็น่าจะเป็น member ที่อยู่กับวงมานานที่สุดนะครับในช่วงต่อไปนะครับตามคำขอนะครับให้พูดถึงซัทจังแล้วนะครับแม่ก็ดีใจนะครับที่น้องยังอยู่กับวงนะครับเป็นรุ่นหนึ่งอีกคนหนึ่งนะครับที่ยังอยู่กับวงต่อไป มาถึงรายการมีไลฟ์ปะของพี่โอ๊ตปราโมทนะครับ แขกรับเชิญนะครับก็คือปูเป้อืม
อะไรนะ
นี่เจนน้ำหนึ่งแล้วก็ไข่มุกนะครับ
หรอ
ใช่
พี่ทำได้ตอนนี้พี่ร้อน
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้หมดตอนนี้
โอ้ยอมแต่งหญิงแล้วเหรอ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 
ให้แต่งกันได้หมดแล้วตอนนี้
ให้สาวๆแนะนำตัวอีกสักหนึ่งรอบครับ
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ชอบความพร้อมเพรียงชอบความพร้อมเพรียงตรงนี้ชอบความ
ยังเป็นพวกเราอยู่ไหมสุดหรือว่าแยกย้ายกันสวัสดีแล้ว
ไม่สวัสดีค่ะดิฉัน
อ๋อดิฉัน
แยกแล้วแยกแล้ว
ดิฉันว่ะ
สวัสดีค่ะปูเป้ค่ะ
อ่าปูเป้ครับ
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
น้ำหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะเจนค่ะ
เจน
สวัสดีค่ะไข่มุกค่ะ
สี่คนนี้ตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเกมของพี่โอ๊ตนะครับ
เกมอีกด้าคนนี้ข้อผม
อ่าแล้วก็มีไปทงไปถ่ายอะไรก็เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็เกมตอนนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้เรียบร้อยแล้วด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวเราจะมีเข้าเนื้อหาเกมรอสักครู่
ได้เลย
เราไปคุยกับน้องๆก่อนรอสักครู่
อ่าไปติดตามชมกันได้นะครับ